ฮะ
นมนมนมสดไหมคะนมสด
ชา ชาเขียวมัทฉะ
ชาไทย
ชามะนาว น้ำหนักกำลังลงเลยไม่เอาดีกว่ามั้ง
มองหน้าดิ
ชานมเผือก
ไม่มี
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
เอาชาชาเหมือนเบนซ์ก็ได้ อุ้ยไม่เอาดีกว่าเอาชาเขียว รอมานานแล้ว <laughs> พี่ไม่รู้จะเปิดอะไร <laughs> คุณน้อง มาเสื้อผ้าร่ม
เปล่า
ใครจะเอาเสื้อผ้าร่มรีบเลย สามพันห้าค่ะ ป้ายนกแก้ว
เปล่า
เขาก็วิ่งอยู่แถวนี้ปะ
ฮะ
เออ ลืมบอกว่ารุ่นเนี้ยปนวอร์ม
แต่ละลายว่าก็
เขาไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ
เดี๋ยวมากี่โมงมากี่โมงเออ
ไนกี้ โอ้ ลืมไป อ่ะไนกี้เสร็จอาดิดาสต่อ อุ้ยน่ารัก ลูกค้าทำไมต้องถามหาฮูดทุกวันเลยอะ ขายดีอะฮูดนะ เออ เออ หวานน้อยอะ
ขนาดเจ็ด
หวานน้อยร้อยโล <laughs> เออ นี่อะไรคะ The North Face ลูกค้าเชื่อป่ะว่าฮูดอะขายได้แบบ ขายดีมากเลยอะทำไมอะทำไมคนถึงขายฮูดกันเดี๋ยวนี้ รับ
ชอบใส่นะหน้าร้อนอ่ะชอบใส่
ได้เลยค่ะ คุณคุณหมวย คุณหมวย คุณหมวยค่ะ วุฒคุณวุฒคุณ คุณน้องไม่ทัน น้องวุฒไม่ทัน น้องวุฒจ๋า มากระสอบใหม่เลย <laughs> ลูกค้าใครอยากได้เสื้อผ้าร่มปนผ้าวอร์มนะคะ บอกเลยว่ามีรุ่นมีไม่กี่บริษัทที่ทำนะคะ คุณจะมาแย่งฉันไหมล่ะ <laughs> เพื่อนกันเหรอ อยากรู้จักกันเหรอ รู้จักกันเหรอ <laughs> อ๋อ คนเดียวกัน อ๋อ พี่ก็ว่าอยู่ แฟนกันน่ะเหรอ ใช่ไหม <laughs> อ่ะ ไนกี้นะคะ วอร์มค่ะตัวนี้ แฟนกันปะเนี่ย <laughs> มาทุกคน จะบอกว่าเหลือแค่ไม่กี่กระสอบแล้วแหละนะคะ รุ่นนี้ ใครอยากสั่งรีบสั่งนะคะ โคลัมเบีย คนรับใช้ผม อ๋อ เพื่อนสนิท อืม
รูเมทรูเมท
<laughs> โคลัมเบีย เพื่อนสนิท คนรับใช้ อืม ไม่ใช่มาถึงนี่ผ้าพันแผลพันมาเลยนะ น้องวุฒินะ ไม่เอานะ <laughs> คนรับใช้เนี่ย ไนกี้ <laughs>
ไม่ใช่คนรับใช้นะคนใช้ครับ
กี่ลูกแล้วเนี่ย ของน้องวุฒิสามแล้วนะ เนาะ รวมลูกนี้สามละ มา มาเอาทีเดียว เดี๋ยวเอาพี่นะ ผ้าดีนะลูกค้า ผ้าไม่ไม่หนานะ รุ่นนี้นะคะ ผ้าค่อนข้างบางนะ ผ้าไม่หนานะ <laughs> ใช่ครับด้วยนะ เออ ใช่ครับมาสามลูกเนี่ยเห็นไหม พี่เก็บไว้ให้ ไม่ต้องกลัว เนี่ยสวย ผ้าสะอาดนะ น้องวุฒิยังไม่ได้ขายเลยใช่ป่ะ รุ่นนี้ยังไม่ได้เอามาเอาไปขายใช่ไหม ไซส์กำลังดีค่ะ ไซส์กำลังดี ผ้าค่อนข้างสะอาด สะอาดเลยแหละ นะคะ สำหรับป้ายนี้ ป้ายนกแก้วนะ ลูกค้างานเขาสะอาดทุกงานเลยนะ ป้ายนกแก้วนะคะ งานสวยทุกงานเลยตั้งแต่ขายมาเนาะ เนี่ย วอร์มอันเดอร์ค่ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน เลือกไว้ให้ถ่ายรูปหน่อย ไม่มีรูปเลย วันนั้นก็ไม่ได้ถ่ายทิ้งไว้เลย L L ป่ะเนี่ยใช่อ๋อ L L คิด U
ก็ L L ไง
U S A ช่วงนี้ยุ่ง โอเค ได้ได้ โดนเรียกตัว อืม under งานหลวงงานลาด ใช่ งานหลวงงานลาดรัดตัวเลยนะ คุณน้อง ขยันแบบนี้นะคะ ไม่รวยไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ ไม่รวยไม่ได้แล้วคุณน้อง โอ้ วินเทจค่ะ สีม่วงสวยจังเลยอะ แบรนด์เนี้ย เออ วางให้เห็นหน่อย ใช่เปล่า <laughs> เรียกไปให้ตังค์ <laughs> ไม่คือแบบคนที่พี่พี่สังเกตนะ คนที่มีงานประจำแล้วทำไอ้ตรงเนี้ยไปด้วยอ่ะ โอ้โห นะคะ มันจะมีรายรับหลายทางไง มีรายรับสองทางใช่ไหมล่ะ รวย ร่ำรวย มีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะ เขาทำแบบนี้มาสามสิบปีน้องวุฒิ สามสิบปี ป้ากับลุง ทำงานประจำวันหยุดก็ไปขายของ โอ้ บอกเขาซื้อที่เก็บไว้ไม่รู้กี่ไร่แล้วอะ เก่งมากไม่รู้ป้าดูอยู่หรือเปล่า <laughs> สามสิบปีอะ โอ้โห ดาร์ทวอร์มครับผม อาดิดาสผ้าวอร์มครับ อุ้ย มาอีกแล้ว อาดิดาสวอร์ม โอ้ย อาดิดาสวอร์มแฝด มันเป็นเหมือนพวกเสื้อแบบสโมสรเหรอ หรืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น แฝดนะคะ แต่เป็นวอร์มและเป็นแถบ อาดิดาสด้วย เอาไปคัดแยกทำราคากันได้เลยจ้ะใครอยากได้นะคะ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ เนี่ยผ้าค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ เลอะแทบไม่เลอะเลยอะ แบบน้อยอะ เปอร์เซ็นต์เลอะ เปอร์เซ็นต์เสียนะคะ เรารีวิวให้ดูทุกตัวอยู่แล้ว ตัวนี้แก๊ป ผ้าไม่หนาด้วยค่ะ ตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะ เป็นวอร์มนะตัวเนี้ย ผ้าวอร์ม วอร์มล้วนเนี่ยแพงมากนะพี่ เสื้อวอร์มล้วนอะ แล้วไม่ ไม่มีด้วยตอนเนี้ย ไม่มีของด้วยนะคะ อันนี้คือแบบได้ทั้งผ้าร่มได้ทั้งผ้าวอร์มนะคะ คุ้มมากนะคะ อุ้ย อันนี้อะไรอะ ยูนิโคป่ะ เอามาให้พี่ดูหน่อยดิ เสื้อวอร์ม เหมือนยูนิโคเลย วอร์มนะคะ ลูกค้าผ้าสะอาดมากๆ ขาวจั๊วะ เนี่ยวอร์ม เอ เอซิด เอซิด มีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดหัวค่ะ รัดเซลล์ค่ะตอนนี้ ไม่ผ่านการคัดหัวผ้านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ลุ้นแบรนด์นะคะ แชมเปี้ยน ไนกี้ค่ะ อืม อืม อุ้ยกัก กักน่ารัก วันนี้เรารีวิวเยอะมากเลยนะเนี่ย วันเสาร์นะคะ อุ้ย ตัวนี้สวยเป็นวอร์ม ไนกี้ค่ะ วอร์มปะ เออ เสื้อวอร์มนี่แบบ ขายได้ราคาปะ เห็นเขาขายกัน ก็ไม่แพงมากนะ ร้อยห้าปะ วันนั้นที่เราดู ร้อยห้าร้อยแปด
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สวยไม่สวยจริง แล้วแต่แบรนด์ด้วย
ใช่ไหม
แต่ปกติก็ร้อยขึ้นนะ
อืม คือต้นทุนอันเนี้ยตี ตีประมาณสามสิบ สามสิบบาท <coughs> ถ้าลูกค้าบางคนไปขายร้อย
ถ้าเป็นแบรนด์
ร้อยหนึ่งก็กำไรแล้วนะเออ
ร้านไนกี้อย่างเงี้ยเขาเขาขายร้อยห้าสิบอัพสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
ถ้าสวยๆหน่อยสองร้อยห้าสิบ
เห็น เออ เห็นลูกค้าไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์สดไง เห็นเขาไลฟ์สดนะ แบบร้อยห้า ร้อยแปด ตัวธรรมดาก็แบบแปดสิบ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย อันเดอร์อีกแล้วน้องวุฒิ เนี่ยดูดิ ดูแบรนด์ดิ <laughs> แบรนด์ออกขนาดนี้จะบ้ากันเออ เยอะนะ พี่ว่าเยอะนะเนี่ย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดกระสอบนะคุณน้อง เนี่ยเนี่ย The North Face นะเห็นปะ ใหม่ๆเลยกริบ ขายกันที่ไหนอยากได้สักตัวสองตัว อ่า อู้ วอร์มไนกี้ เขาขายใน Shopee นะ ลูกค้า นี่อะไร ไนกี้ วอร์มอีกแล้ว โห ดูดิ น้องวุฒิ อืม ฮะ น้องวุฒิ เออ น้องวุฒิ น้องวุฒิได้ เอฟ ซี เอฟ ซี เสื้อผ้าร่มเรา <laughs> เสื้อใน เสื้อในกางเกงใน sport bra หมดลูกค้า มันเป็นอะไรที่มาปุ๊บหมดปั๊บ ตัวนี้ Under ค่ะ แต่ว่าของมาเราไลฟ์เราแจ้งอยู่นะ ลูกค้าขาของมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> ขอยาดมหน่อย เออ วันนี้พี่ไม่ได้ดมยาดมเลยนะวันเนี้ย ยาดมพี่หาย นี่อะไร ไนกี้อีกแล้วคุณน้อง วอร์มนะเนี่ย วอร์มนะ
ที่เบนซ์เนี่ย
เออ ไนกี้เนี่ย พี่เอ
ยาดมรอที่เบนซ์
ไนกี้วอร์ม เนี่ย โอ้ ไนกี้เยอะจัง
มีใครอ่านยาดม
อะไร ตรงนี้ อืม ไนกี้ค่ะ วอร์มนะ
เฮ้ยแบรนด์เยอะไว้ไม่รู้
อันนี้ป้ายนกแก้วค่ะ ป้ายนกแก้วค่ะ New Balance นะคะ ตัวนี้ โอ้โห <laughs> อ้าว The North Face ค่ะ โอ้โห น้องวุฒิ คุ้ม คุ้ม ทุก ทุกป้ายนะคะ ทุกป้ายที่เราขาย คือมันมีแบรนด์ให้ลุ้น แต่แต่ละกระสอบอะลูกค้า มากน้อยอะมันออก มันบอกกันไม่ได้นะคะ ลูกค้า ต้องลุ้นจริงๆ อย่างเนี้ยเราแกะให้ดูนะคะ ก็ให้ดูทุกตัวนะคะ ลูกค้า แกะตั้งแต่เชือกเส้นแรกเหมือนกัน คือไม่ ไม่สามารถรู้ก่อนลูกค้าอยู่แล้วว่า แบรนด์เยอะหรือไม่เยอะนะคะ เพราะมองไม่เห็นนะคะ The North Face อีกแล้วคุณน้อง โอ้ my gosh เหมือนถูกหวยเลย <laughs> กำไรกำไรเน้นๆไป มา F F เร็วก็อย่างเงี้ยแหละ F เร็ว F เร็ว Reebok อู้กระสอบนี้มาครบทุกแบรนด์ยัง กระสอบนี้มาครบทุกแบรนด์ยังเนี่ย ผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้า ใครจะลองเอาไปขายเนี่ยลองได้เลยนะคะ ขายแบบสบายๆลูกค้า ไม่ ไม่ปวดหัวนะคะ เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างสะอาด
บอลอยู่แล้ว
โอ้ พูม่าครับผม พูม่าอันนี้เอาไปรูดขนหน่อย พูม่าค่ะ ครบทุกแบรนด์ยัง <laughs> แบรนด์กีฬาออกแบบครบ ผมรอดูไลฟ์พี่จะ ทำไม เนี่ยพี่ก็เปิดให้เนี่ย Adidas อีกแล้ว <laughs> พี่เปิดให้นะ ถ้ามีของพี่เปิดให้ ถ้า ถ้าของน้อยอะพี่ถึงจะแบบไม่เปิด ไนกี้ครับ
ตัวข้างหลัง
โอ้ย ตัวนี้พี่ขอแล้วกันนะ ขอบคุณครับ ไม่ใช่ <laughs> ตัวเนี้ยพี่ก็มี เดี๋ยวเอา เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ทีหลัง วาง วางวินเทจกัน <laughs> วินเทจน้องโวต ลายเสือตัวนี้สวยมากๆนะคะ
น้องวุขายร้อยเดียวกูขายบาทเดียว
เป็นหน้าเสือ ไม่ เปิดแบบจ้องไว้เลย <laughs> โอ้ย
ไม่ได้
เอฟ ซี ตัวจริงปะเนี่ย นี่ ตัวนี้พี่ซื้อกันมาใส่นะ กับพี่แคร์คนละตัวนะคะ
หรือเลข
Adidas Dog อ่ะ วางให้หน่อย นี่นะคะ อ่ะ ใครอยากสั่งลูกค้าขายเหลือแค่สามหก เจ็ดกระสอบนะคะ ลูกค้าเจ็ดกระสอบแล้วนะคะ ใครจะสั่งแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยป้ายนกแก้วจ้า
พี่เจนลุกเดินหนีพอดีเลยพี่เจน
ได้ผ้าร่มกับวอร์มปนกันด้วยนะรุ่นนี้นะคะ
จับจับดูให้อยู่เลย
แคปเลยจ้า
เดิน
ขอบคุณค่ะ